ครับสำหรับกระบวนการ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะครับก็คือก่อนที่จะมีการนำ โฟร์ ดี เอ็กซ์ มาใช้ในทีมเนี่ยเควินก็รู้สึกว่าเจ้า โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันคืออะไร เนื่องจากว่าชื่อของกระบวนการมันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูเหมือนมีทฤษฎีอะไรมาเกี่ยวข้องเยอะ ก็รู้สึกกลัวนิดนึงว่าเราจะทำกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
กิโลห้า
แต่เมื่อได้มารู้จักกับกระบวนการ โฟร์ ดีเอ็กซ์นะครับได้เอามาใช้ในการทำงานจริงๆเนี่ย
แต่สิบกิโลแรกมันไม่ได้ เราต้อง
ผมรู้สึกว่า โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นกระบวนการหนึ่งที่ช่วยให้
ที่ชลบุรีห้าโลแล้ว
งานของเราเนี่ยทำที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับทำให้มันดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น
มันลง
จริงๆก่อนที่จะมี โฟร์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยเควินเชื่อว่าเราทุกคนในทีมเนี่ยก็คือทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว แต่เมื่อเรานำ โฟร์ ดี เอ็กซ์ มาใช้ในการทำงานเนี่ยมันทำให้การทำงานเราเนี่ยดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น แล้วทุกภาคส่วนนะครับมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้อง และที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เราทุกคนในทีมเนี่ยเกิดแรงผลักดันที่อยากจะช่วยทั้งตัวเอง ช่วยทั้งทีมทั้งเพื่อน ดังนั้นเลยรู้สึกว่าการที่มี โฟร์ ดี เอ็กซ์ มาใช้ในการทำงานเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ที่ดีครับผมแล้วก็น่าจะมีการใช้ในโครงการอื่นๆ ที่ยังไม่มีการใช้ เพราะมันทำให้การทำงานเราเนี่ย ดีขึ้นแล้วก็ smooth มากขึ้นขอบคุณครับ